เป็นศึกฟุตบอลเจลีกครับนะครับวันนี้บอลไวหน่อยนะครับห้าโมงเย็นเป็นทางด้านโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับจะเปิดบ้านนะครับรับการมาเยือนของทางด้านอย่างอุราวะเรดไดมอนด์นะครับสำหรับคู่นี้เจอกันล่าสุดเนี่ยเสมอนะครับเกมค่อนข้างตึงนะครับเสมอไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนเกมล่าสุดของเอฟมารินอสนะครับก็ไปบุกชนะทางด้านสานตงไทซานนะครับในศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกมานะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนทางด้านอุราวะเรด ทำการแข่งขันรายการเดียวกันนะครับทางด้าน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกนะครับเปิดบ้านถล่มทางด้านฮานอยนะครับทีมจากเวียดนามไปหกประตูต่อศูนย์นะครับห้าเกมหลังของทางเอฟมารินอสยังถือว่าผลงานยังคงตัวอยู่ไม่ถึงกับแย่มากไม่ออกทะเลออกป่าขนาดนั้นนะครับส่วนอุราวะเรดเนี่ยห้าเกมหลังชนะสองเกมแล้วก็เสมอถึงสามเกมเลยครับผลงานภาพรวมแล้ววันนี้ยังมองว่าทรงๆทั้งคู่ผลงานดูดีทั้งคู่เลยแต่วันนี้นะครับเป็นเกมฟุตบอลถ้วย นะครับเกมฟุตบอลถ้วยเนี่ยเกมนัดเดียวเนี่ยชี้ชะตาเลยนะครับอยากให้จบในเกมไปดูความพร้อมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะตัวผู้เล่นนะครับอ่าทางด้านเอเดสันโลเปสนะครับหรือจะเป็นอย่างเอลแบร์นะครับลงบัญชาการให้กับทางด้านอย่างทีมอย่างโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับส่วนทางด้านอุราวะเรดมาลุ้นกันนะครับว่าทางเอกฤทธิ์ปัญญานะครับนักเตะทีมชาติไทยเนี่ยจะได้ลงหรือเปล่านะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นอื่นๆอย่างไบรอันลิเซนนะครับลงบัญชาการให้กับทางอุราวะเรดไดมอนด์นะครับวันนี้เลทตอนแรกเปิดมาที่ผมทำรายการเนี่ยนะครับเปิดมา ตอนเช้าเลยครึ่งช่วงตัวแต่ล่าสุดเนี่ยกระแพงมีการขยับลงมาเหลือปอปาเท่านั้นนะครับให้ทางด้านเอฟมารินอสต่อปอปาตากลมสำหรับแฮนดิแคปล่าสุดผมยังมองด้วยการที่เล่นในถิ่นเสียงเชียร์และเป็นบอลนัดเดียวที่ต้องการหวังผลแบบนี้นะครับยังให้มองความน่าจะเป็นความดุดันความจริงจังนะครับไปที่เจ้าถิ่นนะครับอย่างเอฟมารินอสได้เลยนะครับไปที่ปอปาตากลมครับ